แซ่บแล้วนี่เนาะ ส้มหมูแซ่บเลยนี่ ขนมบ้าบิ่น ขนมนะแต่แซ่บแล้วนี่เนาะขนมนี่ เราอยู่ที่ตลาดนัดนี่นะก็จะมีชาวบ้านเนาะเพิ่นเอาอาหารการกินแบบบ้านๆมาขายมีหลายเลยนะ อันนี้มันต่อเนาะเนี่ย อาหารจากธรรมชาติเนาะมีต่อมี บังข้าวหลามนะ จะมีขนมบ้านเนี่ยนะขนมบ้านเนี่ย แต่แซ่บเลยนะก็มีห่อข้าวประดับดินเนาะตัวนี้ห่อข้าวประดับดิน เพิ่นก็จะ เอาไปยายเนาะตามวัดตามวาตาม เฮือนซานบ้านซองเนาะ หัวส่วนไฮ่นาเนาะ นี่จะมีถั่วดินนะ นี่เนาะข้าวหลามเนาะ ที่เป็นเอกลักษณ์นะข้าวหลาม ห่อข้าวประดับดิน มันจะห่อแบบนี้เนาะห่องามๆห่อใบตอง อาจจะมีมากไม้นะ ไม้ตามฤดูกาลนะ บางคนเพิ่นก็ซื้อไปห่อเองเนาะหรือว่า ซื้อตัวที่ว่าเพิ่นห่อเลยก็ได้คือกันนี่เนาะจะมีมากไม้นะ มากไม้หลากหลายชนิดนะมากไม้ป่า มันจะมาห่อรวมกันนี่เนาะ <laughs> ห่อใส่ใบตองนะงามๆเลยนี่นะเอกลักษณ์ เนาะห่อข้าวประดับดินเนาะ อยู่ที่ นครหลวงพระบางเนี่ยเนาะ
กีบเอาไปเลยเด้อลูกค้าเด้อผู้ใดที่ว่ามักดื่มมักกินมื้อละสองกระป๋องสามกระป๋อง
มันก็จะจัดขึ้นทุกๆปีเนาะ
เนาะลูกค้าเนาะเพียงแค่สามพันกีบเท่านั้น
อ่าก่อน
สามพัน
มื้อช่วงเหือมื้อหนึ่งนะมันก็จะมี
กีบเท่านั้น
โละตลาดนัด
เอาเอ็มร้อยห้าสิบซอยบ่เอ้ย
อ่าหลังจากนั้นก็จะมีช่วงเหืออยู่ที่สายแม่น้ำขานเนาะในวันที่
สปอร์ตได้เด้อแม่เด้อ
สามสิบสามเดือนแปดสองพันยี่สิบห้าเนาะ
ลูกค้าท่านใดที่ว่ากินเป็นประจำเป็นซีโนเอ็มเอ็มสลิมตัวนี้เนาะสามกระป๋องแบบนี้สามพันกีบไอ้
ในตลาดนี้ก็จะมีอาหารการกินแบบบ้านๆนะ จากธรรมชาติแล้วก็จะมีขายเครื่องทั่วไปเนาะ ว่าปีนี้ก็คึกคืนเนาะมีผู้คนมาเลาะลงไล่เลยเนาะ อากาศดีเนาะฝนบ่ตกเนาะมื้อนี้ ตอนนี้คนกำลังมานะ ไล่เลย อ่าเพิ่นก็จะมีขายของกินสุกด้วยเนาะ ของสุกอาหารการกินนะ สามารถมาแวะ สมรอซิมได้เนาะในปิ้งข้าว ข้าวมีอาหารอื่นๆนี่เนาะหลากหลายเนาะที่เป็นเอกลักษณ์อยู่ที่ นครหลวงพระบางเนี่ยเนาะ เออ นี่นะ อันนี้เป็นมักไม้นะ มักไม้ที่ซอกยากเลยนะที่เพื่อนเอามาห่อข้าวประดับดินเนี่ยนะ หลากหลายชนิด อันนี้เป็นห่อเรียบร้อยแล้วเนาะเดเนี่ย งามๆเลย หรือว่าจะซื้อไปห่อก็ได้เนาะอันนี้เนาะ มีมักคอมักแฟน มักห่อเนาะตัวสีเขียวฮัน มักคมมักเก่น สีฟู มักกอมักคอมักกุกเนาะ มักซีดา มาเลยนะ เออเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนี้เนาะมีไล่เนาะ จะมีมากไม้อย่างเราเนี่ยเนาะอันนี้มากไม้ ไม้ตามฤดูกาลเนาะมากลำไยมากเงาะ เอิ้นว่าห่อข้าวประดับดินเนาะ
ก็เลยอันน่ะนัดไปเลอะส่งเขาแน่
อันนี้นะ
ประมาณเจ็ดแปดคนนะฮะซอยกัน สิบอันนะไหม
ห่อเนาะซื้อแบบห่อก็ได้เนาะเดี๋ยว หรือว่าจะซื้อไปห่อเอาก็ได้แค่กันเนาะ ห่องามๆเนาะ นี่นะ แล้วก็มาห่อให้เบิ่งแบบนี้เลยนะก็มีวิธีห่อเนาะ เอ้นะก็ใส่เนาะมากไม้ ใส่เข้าไปเนาะ วันนี้ใจว่าใส่จักอย่าง
เออ
จักอย่างก็แม่
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดอันนี้แปดเก้า ก็คุกน้ำพอดีสิบ
สิบอย่างเนาะโอ้ใส่สิบอย่างนะนี่นะ เห็นมี นี่นะอาหารการกินหลายเนาะ มากไม้มากแตง นี่นะ อันนี้เป็นห่อข้าวประดับดินนะ เอกลักษณ์เลยเนาะในมือนี้เนาะเดี๋ยว อันนี้มีต่อนะ บายเนาะแซบต่อ เออนี่มักคมเนาะ มักคมมาก อันนี้มัก มักกอวะเนี่ยเนาะมักกอมักคอมักเก่น มากลำไยนะ นี่ อืมข้าวนมเนาะ ข้าวนมข้าวล่าม ข้าวล่ามมากลำไยมากเงาะ ต่อเดี๋ยวนะนี่นะมันแกะใหม่ๆเลย ต่อเนาะบายบายเข้าเนาะแซ่บ อืม อันนี้ข้าวล่าม พอเข้าประดับดิน อันนี้มากไม้นะเนี่ย มากแฟนมากเจนมากคอ อ่าเห็นมีหลายๆคนเนาะเพิ่นก็ซื้อเอา ซื้อซื้อที่ห่อแล้วแล้วเนาะ ซื้อที่เพิ่นห่อแล้วก็ดีนะบ่จำเป็นไปห่อเองนะ หลายๆเลยนะ อ่านี่จะมีมากเพิ่นเอิ้นว่ามักพุกนะเนี่ย มีมักพุกมักไม้หลากหลายชนิดเนาะอยู่นี่นะ สดๆใหม่ๆเลยนี่เนาะมักพุก มักพุกมักเกียงมักอึ มักไม้ตามฤดูกาลนะ สุดยอดเลย อันนี้มักคอเนาะมักคอมักกุกนะอันนี้เนาะ ซอกสมยากเนาะมากเลยนะมักกุก แล้วนะมักกุกเนาะ นี่มักข้าวเนาะ มักข้าวแก่เนาะไปเฮ็ดเอ่อน้ำว่านนะกะทิ อืมนี่ ยอดเลย อันนี้มาข้างนี้เนาะ เป็นอันนี้เนาะมักเก่นนะนะ อ่ามักเก่นนะ ตอน เป็นเด็กน้อยเนาะเคยกินอยู่เนาะมักเก่น เก่นอันนี้ขนมเนาะ ขนมนะแต่แซ่บแล้วเนี่ยเนาะขนมนี่นะในมื้อนี้เนาะจะมีต่อ อ่าหากินยากเนาะต่อเนาะ จะเป็นอาหารสั้นยอดเลยเนาะไปบายเขาเนาะแซ่บ อันนี้เพิ่นจะ บอนออกเรียบร้อยเนาะสุกแล้วเนาะ สามารถซื้อมาล่อแล้วซื้อไปบายได้เลยนะ ขนมขบเนาะ เป็นข้าวเป็นอีกหนึ่งขนมนะที่ขึ้นซื้ออยู่ที่นครหลวงบางเนี่ยนะ มาเที่ยวหลวงบางต้องได้มาซิมเบิ่งเนาะ แซ่บห้ามห้องว่าแซ่บเลยเนาะ เอ่อแม่ค้าใจดียิ้มงาม อาหารเนาะ แต่แซ่บเลยนะมีข้าวซอยมี มีกะทิข้าวปุ้นเนาะ นี่นะก็จะมีมากมายเนาะหลากหลายชนิดที่เพิ่นเอาห่อข้าวประดับดิน นะมันก็จะขายอยู่หลายๆจุดเลยเนาะในงานนี้ แซ่บแล้วนี่เนาะ ส้มหมูว้าว ส้มหมูไส้อั่วเนาะ ไส้อั่วหลวงพระบางเนาะ อ้าวอันนี้หมูแหนม อันนี้เป็นขนมเนาะ อ๋อแซ่บเลยนี่ ขนมบ้าบิ่น เป็นอีก อ่าหนึ่งขนมเนาะที่ขึ้นชื่ออยู่ที่นรกอยู่ที่นครหลวงพระบางเนี่ยนะ ว้าว นี่นะ อ่าอย่างวันนี้ก็จะมี ไก่เนาะเนี่ยเนาะ ไก่อบ ไก่อบอบไก่เนาะนี่ แซ่บเลย